เรามาจากแบบภูทรเริ่มเล่นฟุตบอลอายุ 26 33 34 มีโอกาสติดทีมชาติ มันก็แบบทำให้เด็กพ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นว่าเฮ้ยดูพี่เขานะแบบยังมีโอกาสติดทีมชาติ แต่เนี่ยเพิ่งอายุ 10 ขวบ 11 ขวบ ทุกวันเนี้ยน้องมีโอกาสเยอะเยอะกว่า มี academy เริ่มต้นปูพื้นฐานให้อย่างดีเลยทุกวันเนี้ย สู้ไหม ถ้าเกิดสู้ก็มีโอกาสเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ประสิทธิ์ ผดุงโชคครับผม ตำแหน่งผู้รักษาประตูสโมสรโปลิศเทโร FC ครับผม เมื่อก่อนก็ ทำงานเป็นเซลล์ขายนม ตำแหน่งพนักงานการตลาด เล่นบอลเดินสายในจังหวัดนี้ก็อาจจะแบบ มีคนรู้จักเยอะ แต่ว่าเราไม่กล้าที่จะออกไป แบบต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปแบบไป test ไป ทดสอบอะไรอย่างเงี้ยครับจับพลัดจับผลูที่จะมาเล่นบอลอาชีพพี่ที่รู้จัก ที่เขาทำอยู่ ทีมนครราชสีมา FC ตอนนั้นเห็นแววก็เลยแบบ เชิญให้ไป test หน่อยว่าอยากได้ตำแหน่งประตูมาช่วยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยขอลาเขาไป test อาทิตย์หนึ่งทางบริษัทก็ใจดีครับเขาบอกว่าถ้าเกิด test ไม่ติดก็กลับมาทำงาน แล้วทีนี้พอ test ติดเราก็เลยมาขอลาออกงาน น่าจะ25ย่าง26ครับ ก็ได้สัญญาอาชีพครั้งแรกครับผม พอไปเนี่ย มันเป็นแบบความฝันที่จะแบบเล่นบอลอาชีพอะเรารายได้ไม่เยอะเท่างานประจำแต่ว่ามันเป็นความฝันที่เราอยากเล่นอยากติดทีมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเลือกที่เดินทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเด็กเพิ่งจบม.ปลายใหม่ๆ18 19อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับไฟเริ่มติดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับความที่อยากเป็นนักบอลอาชีพของเราอะมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ อยู่โคราช4 ปี 2010 2011 แล้วก็พาทีมโคราชเนี่ยเลื่อนชั้นจาก ลีกภูมิภาคขึ้นมาดิวิชั่น 1 ตอนนั้น แล้วทีนี้ก็พอหมดสัญญาเสร็จก็ได้รับการติดต่อจากตอนนั้นก็เป็นBC เทโรศาสนะ การแข่งขันในทีมมาปี 2014 ทั้งฤดูกาลได้เล่นนัดหนึ่งแล้วก็ปี 2015 เลกแรกพักทั้งเลกผ่าข้อมือผมคิดว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเรามากกว่านะแบบลงไม่ลงเล่นไม่เล่น ก็คือหน้าที่ของเราก็ซ้อมเหมือนกันมือ1มือ2มือ3ซ้อมเหมือนกันแต่การตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับโค้ชว่า มือ1มือ2มือ3จะเป็นใครมากกว่า ที่มาเมืองทองอ่ะผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีของเราด้วยตอนนั้น ที่ไปนี่ก็คือ เมืองทองเขา ได้แชมป์ปี 2016 ใช่ไหมวันปี 17 ที่ผมไปเขาก็มีชื่อไปเล่น AFC อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเป็นสำรองของตองกวินอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนบอกแหละว่าเอ้ยอยู่นี่ได้เล่นนะ ถ้าไปนี่ไม่ได้เล่นนะ แต่ต้องมองย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดโอกาสเนี้ยโอกาสคุณมาแล้วถ้าเกิดคุณไม่ไปปีนี้เดี๋ยวปีหน้าคุณค่อยไป เขาก็คงไม่รอคุณแล้วเขาก็ได้คนใหม่มาแทนแล้ว มันก็เหมือนกับปิดกั้นโอกาสตัวเองด้วย เด็กภูธรจากเด็กภูธรไปเล่นมีชื่อไป AFC อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เราจะได้เล่นไม่ได้เล่นนะ แต่ถ้าเกิดเราไปสู้ ไทยลีกบอลโตโยต้าบอล FA อะไรเงี้ยสักนัดหนึ่งก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า ที่บอกว่าฝันว่าอยากติดทีมชาติก็คือตอนที่ย้ายมาอยู่เมืองทองเรามีโอกาสเล่นติดต่อต่อเนื่องกันมันเป็นช่วงปีที่ตองเจ็บแล้วผมก็ได้รับโอกาสเล่นแทนก็6นัด7นัดโดยที่เราได้ยินว่า นัดนี้เดี๋ยวโค้ชทีมชาติอะไรเขาจะมาดูนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาดูเราหรือเปล่าแต่ในเมื่อเขามาดูคนอื่นแต่ในสนามมีเราเขาก็ต้องดูเราด้วยอะไรแบบเนี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็มีโอกาสนะอะไรอย่างเงี้ย34มีชื่อติดทีมชาติครับ เพราะว่ามันก็ ดีใจนะภูมิใจแล้วก็แบบว่าแบบเรียนรู้หลายๆอย่างโค้ชด้วย วัฒนธรรม ในทีมชาติจากสโมสรกับทีมชาติอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ว่าทุกคนก็ยินดีแล้วก็แบบเป็นนักเตะภูธรที่แบบ สู้อดทนมาแล้วก็แบบมีโอกาสติดทีมชาติอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะที่แบบว่าเริ่มเล่นฟุตบอลอายุ26 34 33 34มีโอกาสติดทีมชาติมันก็แบบเป็นแบบทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นว่าเฮ้ยดูพี่เขานะแบบยังมีโอกาสติดทีมชาติแต่เนี่ยเพิ่งอายุ10ขวบ11ขวบทุกวันเนี้ยน้องมีโอกาสเยอะเยอะกว่ามี academy เริ่มต้นปูพื้นฐานให้อย่างดีเลยทุกวันเนี้ย มีโอกาสที่จะแบบ สู้ไหม ถ้าเกิดสู้ก็มีโอกาสเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ คำว่าฟุตบอลอาชีพกว่าโอกาสที่เราจะมาเป็นนักบอลอาชีพอ่ะมันคิดว่าความอดทนที่เราผ่านมาเนี่ยความสู้ที่เราผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดจะเลิกเลยมันก็เหมือนกับไฟที่ดับลงไปเลยอ่ะขอให้แบบว่า ขอให้อยู่บนเส้นทางเนี้ยนานๆนานๆดีกว่ารักษาสภาพร่างกายให้อยู่นาน จนกว่าเขาไม่จ้างดีกว่าจนกว่าเขาจะแบบ ไม่มีทีมที่แบบให้เราไปเล่นดีกว่า แบบนั้นดีกว่าครับ